ช่วงส่องกล้องมองพระแท้ สนับสนุนโดย บีอิ้ง สดชื่นและมีประโยชน์ ร้าน อ้าสุพรรณ ห้างพันทิพย์ สาขางามวงศ์วาน ชั้น 3
ครับผม อาสุพรรณครับ ท่านที่สนใจ อยากจะปรึกษา เรื่องพระเครื่อง พระบูชา พระชุดเบญจภาคีนะครับ ก็เชิญได้ครับ
วันนี้เราจะมาพบกับว่า กับองค์พระผงสุพรรณองค์แท้ๆอย่างใกล้ชิดนะฮะทั้งหน้าแก่หน้ากลางหน้าหนุ่ม เพราะฉะนั้นการสะสมพระเครื่องก่อนอื่นต้องมีข้อมูลและมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน นะครับ การศึกษาพระเครื่องไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ทางรายการเราได้ ถ่าย สถานที่ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ อย่างช่วงแรกที่ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมไปแล้วนั้น เดี๋ยวเรามาดูพระแท้นะครับองค์แท้ๆจากกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่ง ตอนนี้เป็นวัตถุมงคลที่คู่บ้านคู่เมืองและเป็นวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งหายาก นะครับส่วน องค์แรกที่เราจะแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านจะเป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ ซึ่งพิมพ์หน้าแก่นี้เป็นพิมพ์นิยมของกู่นี้ จะจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีถ้าเบญจภาคีทั้ง5องค์ จะมี พระรอดพระซุ้มกอ พระนางพญาพระผงสุพรรณและก็ พระสมเด็จวัดระฆัง ทั้ง5องค์ถ้าขาดองค์นี้ก็จะไม่ใช่ชุดเบญจภาคี เพราะฉะนั้นวิธีการดูพระผงสุพรรณนะครับ ท่านจะต้องรู้เรื่องราว พระผงสุพรรณจะมีด้วยกันกี่เนื้อต้องศึกษาก่อน พระผงสุพรรณกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี้มี2เนื้อครับ มีเนื้อชินและก็เนื้อผง แต่ที่เขาเรียกว่าผง พระผงสุพรรณนี้ไม่ใช่เนื้อผงนะครับเป็นเนื้อดินผสมว่านเกสรทั้ง108บางทีท่านผู้ชมจะเข้าใจว่าเรียกพระผงสุพรรณพระผงสุพรรณอาจจะเป็นเนื้อผงเหมือนเนื้อสมเด็จแต่แตกต่างกันมากครับเรียกพระผงสุพรรณแต่พระผงสุพรรณเป็นเนื้อดินผสมเกสร แล้วก็เนื้อว่านที่เป็นมงคลเป็นสิริมงคลว่านที่เป็นมงคลนะฮะซึ่งบรรพบุรุษได้ทำสร้างไว้ ให้เราอนุชนรุ่นหลังได้อนุรักษ์และสะสมเป็นการสืบทอดศาสนาและเป็นการสะสมวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ให้เราครับ ผงสุพรรณหน้าแก่วิธีการดูนะครับ วิธีการดูไม่ยากนะฮะถ้าท่านหยิบพระขึ้นมาแล้ว ท่านจะเห็นลายนิ้วมือด้านหลังนะครับ ลายนิ้วมือด้านหลังนี้เป็นลายนิ้วมือที่ประทับของ พระมหาเถระปิยทัสสีสารีบุตรนะครับซึ่งในตำนานได้เขียนไว้ในบาลานทองว่า เป็นประธานในพิธีในการสร้าง เพราะฉะนั้นพอท่านพิจารณาพระแล้วท่านจะต้องรู้ว่าพิมพ์ที่ท่านดูอยู่ เป็นพิมพ์หน้าแก่ หน้าแก่เนี่ยดูอย่างไรนะครับถ้าหน้าแก่เนี่ย ทางด้านฝา นะครับหูด้านฝาของพระเนี่ยนะจะยาวนะครับจะยาวมาจดไหล่ถ้าชัดๆจะเห็นชัดเจน และถ้าโปรดสังเกตนะครับว่าที่ นั่งประทับมารวิชัยนะครับนั่งขัด มารวิชัยเนี่ย มือที่วางที่หน้าตักนี่นะครับจะไม่มีเส้นมือไปชนที่แขน เขาจึงจะเรียกหน้าแก่นี่ดูคร่าวๆนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูจากองค์จริงและพิจารณาจาก ข้อมูลจะเป็นนิตยสารหรือว่าเป็นตำราที่ได้ทำไว้ นะครับผมได้ทำไว้หลายเล่มนะครับพระเครื่องเมืองสุพรรณเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้องค์จริงเชิญที่ร้านผมยินดีรับใช้และดูให้ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนหน้ากลางครับพิมพ์ต่อไป หน้ากลางนี่แตกต่างจากหน้าแก่ เมื่อกี้ผมบอกท่านผู้ชมว่า ทางด้านขวามือหูด้านขวามือของพระจะยาวแต่พิมพ์หน้ากลางนี่หูด้านซ้ายมือของพระจะยาวกว่าด้านขวาคือแตกต่างกันนะครับแต่ละพิมพ์เราก็มีการแยกแยะและชัดเจน และที่ผมบอกว่าที่ประทับมือทับบนหน้าตักประทับบนหน้าตักเนี่ยนะครับจะมีเส้นวิ่งจากปลายมือไปชนแขนถึงจะเรียกพิมพ์หน้ากลาง นี่บอกท่านผู้ชมเอาง่ายๆคร่าวๆและทั้งนั้นนี้ทุกองค์จะมี ลายประทับนิ้วมือทุกองค์ครับ และดูเนื้อดินทั้งหมดมีด้วยกัน4สีนะครับมีสีแดงสีดำสีเขียวและสีพิกุลแห้ง นะครับ ครับส่วนพระหน้าหนุ่มนะครับ หน้าหนุ่มเนี่ยพระคนสุพรรณจะเรียกว่าพระหน้านางหรือหน้าหนูสมัยโบราณเป็นพระที่เล็กแล้วหน้าเล็กนะปากจูนะครับแต่ว่า หูสองข้างจะเท่ากันนะครับมาชนที่ไหล่ และพระ แขนพระทั้งสององค์จะทิ้งลงมาล่ำทั้งสองข้างนะครับแล้วเล็กกว่าสององค์ที่กล่าวให้ท่านผู้ชมฟังไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอฝากนิตยสารอมตะพระเครื่องเล่มนี้นะครับเป็นคู่มือสะสมพระเครื่องซึ่ง ท่าน ได้รับรู้เรื่องราวพระเครื่องนะครับผมทำไว้2เล่มนะครับมีอมตะพระเครื่อง1เล่มซึ่งเป็นการ สะสมนะครับเป็นคู่มืออีกเล่มหนึ่งก็จะมีวิชาการด้วยจากผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับจะมีนายกพยัคฆ์คำพันธ์และอาจารย์ต้อยเมืองนนท์และบอยท่าพระจันทร์เกี่ยวกับเรื่องเหรียญทุกเล่มเราจะมี วิชาการในการดูและมีเรื่องราวนะครับซึ่งคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ท่านได้ เช่าหรือว่าซื้อหนังสือแต่ละเล่มนี้ท่านจะคุ้มค่ามากครับ2เล่มนี้ขอฝากไว้กับท่านผู้ชมด้วยครับช่วง ส่องกล้องมองพระแท้วันนี้ เชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะได้มีความรู้หรืออาจจะที่ท่านที่ได้รับรู้ไว้อาจจะได้รู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะครับช่วงนี้สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากไว้ท่านผู้ชมว่าฝากรายการนี้ไว้ด้วยครับให้ช่วยติดตามชมและท่านจะรู้เรื่องราวที่ เคล็ดลับในการดูพระและเรื่องราวที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ท่านยังไม่เคยรู้ผมจะเจาะหาเรื่องราวและที่สถานที่ที่ขึ้นจากพระจริงนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ช่วงส่องกล้องมองพระแท้ อาทิตย์ต่อไป ท่านจะได้พบกับ ผู้ที่เชี่ยวชาญของแต่ละด้านนะครับจะเป็นเนื้อชินเนื้อดินเนื้อผงของแต่ละกุ แต่ละวัดและพระยอดนิยมของเมืองไทยอย่าพลาดนะครับสุดท้ายนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านได้เคารพนับถือซึ่งพระที่อยู่ในบ้านในเมืองเรานะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ขอช่วยดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทางบ้านจงมีความสุขความเจริญและรุ่งเรืองสำเร็จหน้าที่การงานธุรกิจของท่านเจริญรุ่งเรืองครับผม
ครับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขอบคุณหนังสืออมตะยอดนิยมเมืองสุพรรณที่ให้ข้อมูลดีๆในการถ่ายทำและขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านครับรวมถึงคุณผู้ชมด้วย สัปดาห์หน้านะครับเรายังมีเรื่องราวดีๆ ที่จะนำเสนอแต่จะเป็นเรื่องใดนั้น ห้ามพลาดนะครับต้องติดตาม สัปดาห์นี้ผมและทีมงานนะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ และด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับก็คือพระบรมธาตุนครชุมครับซึ่งในอดีตนะครับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ และในสมัยโบราณนะครับหัวเมืองต่างๆนะครับก็จะสร้างป้อมลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อไว้ใช้ป้องกันข้าศึกลุกลามด้วยครับ
แค่แผ่นเดียว ได้จารึกไว้ว่าใครเป็นผู้สร้างและสร้างอย่างไร